ขณะที่คำพิพากษาศาลแพ่งถูกมองนะคะว่ามีความไม่สอดคล้องกับสถานการณ์การชุมนุมและอาจจะหมิ่นเหม่ต่อการขัดรัฐธรรมนูญซึ่งนอกจากนักวิชาการแล้วยังมีข้าราชการระดับสูงกระทรวงยุติธรรมรวมอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามความคิดเห็นของคุณธวัชชัยไทยเขียวค่ะซึ่งท่านนี้เป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับคุณนพวรรณครับ
ค่ะสอบถามนะคะว่าในฐานะค่ะที่เป็นข้าราชการกระทรวงยุติธรรมมองว่าคำพิพากษาที่ควรใช้นะคะในเฉพาะเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งหรือควรเป็นมาตรฐานสำหรับกรณีเดียวกันในอนาคตคะ
ครับผมผมเรียนอย่างนี้นะครับสิ่งแรกเนี่ยผม ยอมรับและเคารพในคำพิพากษาของศาลก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในการวินิจฉัยหรือก่อนจะมีคำพิพากษาเนี่ยท่านก็ต้องมีการไต่สวนและตรวจสอบ ข้อเท็จจริงอะไรทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีประเด็นบางส่วนที่ผมคิดว่ามันมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่สะเด็ดน้ำครับ
อืม
มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่อไปในอนาคตได้แล้วก็อาจจะเป็นตัวแบบซึ่งใช้ในการอ้างเพื่อก่อให้เกิด
ค่ะ
การชุมนุมแล้วเอาไปใช้เพื่อตีความไปในลักษณะที่ไม่เป็นคุณกับชาติบ้านเมืองแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยได้นะครับเพราะว่าผมดูจากรัฐธรรมนูญ มาตรา หกสิบสาม ที่ยอมรับให้บุคคล มีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธได้ใช่ไหมครับแต่ในวรรคสองเนี่ยเขามีข้อจำกัดว่า อะไรบ้างที่ทำไม่ได้สิทธิในการชุมนุมนั้นไม่สามารถทำได้ก็คือเช่นในการชุมนุมสาธารณะเพราะนั้นเขาจำเป็นจำเป็นที่ต้องคุ้มครองความสะดวกของประชาชนที่ใช้ที่สาธารณะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยระหว่างที่ประเทศอยู่ในภาวะสงครามหรือในระหว่างที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือประกาศใช้กฎอัยการศึกซึ่งจะเห็นว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่อยู่ช่วงของการประกาศสถานการณ์ภาวะฉุกเฉินถูกไหมครับ
ค่ะ
เอ่อพอที่พอมาเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเอ่อท่านก็อาจจะใช้ในบริบทของปัจจุบันโดยดูอ้างเอ่อจากคำพิพากษาของเอ่อ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ ห้าสิบหกทับห้าสิบหก ก็คือในการที่การชุมนุมที่ดำเนินการทั้งหมดการยึดที่โน่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะซึ่งศาลท่านไปตีความว่าสามารถดำเนินการชอบได้แม้ว่าการกระทำความผิดนั้นสำเร็จแล้วแต่เพียงแต่สถานการณ์เนี่ยมันได้ก้าวหน้าไปถึงการยุบสภาแล้วก็มีเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งแล้วท่านถือว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย รับได้นะฮะเพราะฉะนั้นพอไปเป็นอย่างนี้เสร็จเนี่ยก็เลยไปออกข้อห้ามต่างๆเพราะฉะนั้นข้อห้ามมันก็เลยมีประเด็นว่าเอ๊ะเราถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วเราเราจะทำยังไงกันต่อไป เพราะว่าข้อห้ามบางอย่างเนี่ยมันทำให้รัฐเนี่ยไม่ดำเนินการได้หลายเรื่องแล้วมันขัดกับมาตรา
อืม
หกสิบสาม มาตรา หกสิบสาม วรรคสองของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ส่วนของสิทธิตรงนั้นเนี่ยมันมันได้รับการไม่ได้รับการยกเว้นว่าสามารถทำได้
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เลยมีประเด็นว่าผมเองก็เนื่องจากขณะนี้มันมีหลายส่วนที่ทำให้เกิดการตีความในเรื่องของข้อกฎหมายมากแล้วก็จะทำให้ ปัญหาเนี่ยมันไม่จบแล้วก็ไม่สามารถเข้าสู่โหมดการเจรจาได้
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าหนึ่งมันหมิ่นเหม่ต่อการขัดรัฐธรรมนูญมาตราสามวรรคสองหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ
ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะกรณีที่มี ผู้ที่จะมีคำชี้ขาดนะคะกรณีคำพิพากษาของศาลแพ่งนะคะกรณีนี้เนี่ยขัดแย้งกับคำพิพากษาของศาลอาญาในสถานการณ์ที่ต่อเนื่องกันเนี่ยกรณีนี้ใครจะเป็นผู้ชี้ขาดคะ
ผมผมคิดจริงๆถ้าเกิดมีปัญหาขัดกันระหว่างศาลเนี่ยมันก็มีหน่วยงานที่จะดำเนินการตามกฎหมายที่ในกรณีที่ขัดกันอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องนี้ผมว่าน่าจะกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกก็ได้ว่าว่าการพิพากษาตรงนี้มันดำเนินการได้หรือไม่แต่บางคนก็คิดหนักเลยก็คือจะไปดำเนินการหนึ่งห้าเจ็ดกับทางศาลแพ่งเลย ผู้พิพากษาศาลแพ่งเลยอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันก็จะบานปลายใหญ่โตกันไปเรื่อยๆหรือเปล่าผมอยากจะให้ทุกส่วนเนี่ยฮะหันกลับมาเจรจากันว่าคือคำวินิจฉัยบางอย่างเนี่ยถ้าณสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันอาจจะแก้มันอาจจะถูกต้องตามบริบทของกฎหมายถ้าตีแบบแคบๆแต่จริงๆในบททั่วๆไปเนี่ยมันถือว่าเป็นการวางหลักของการที่จะแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองในอนาคตด้วยผมก็คิดว่าก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอ่อก็น่าที่จะเอ่อ หนึ่งถึงการวางหลักในอนาคตด้วยเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเป็น ตัวแบบหรือเป็นเครื่องมือในการที่จะไปใช้ในการกล่าวอ้างเหตุในการชุมนุมว่าชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะหลักการการพิจารณาหลายๆคนก็สอบถามเข้ามานะคะว่าต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงอื่นๆนอกจากพยานหลักฐานของโจทก์จำเลยหรือไม่คะ
เออจริงๆโจทก์จำเลยทั้งสองฝ่ายก็ต้องเอาพยานไปไปนำสืบขึ้นอยู่เพราะว่าได้สืบได้ได้ได้สืบพยานได้ครบถ้วนครอบคลุมแล้วหรือยังนะฮะ
ค่ะ
ถ้าครบถ้วนครอบคลุมแล้วเนี่ยก็ก็น่าจะเพียงพอเพียงแต่ผมมีข้อสังเกตว่าเอ่อการ คือคำวินิจฉัยลักษณะของหมิ่นเหม่ทางการเมืองแบบนี้เนี่ยมันจะต้องวางหลักให้กับชาติบ้านเมืองในอนาคตผมเชื่อว่าอย่างไรก็แล้วแต่สถาบันศาลในอนาคตเนี่ยจะเป็นสถาบันหลักของชาติบ้านเมืองแต่ว่าถ้ามันยังไม่หมดสิ้นกระแสความสงสัยอย่างผมเนี่ยนะฮะสมมุติว่าผมเป็นฝ่ายที่แพ้เนี่ยแล้วก็พอฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วแม้ว่าจะไม่ถูกใจเนี่ยพูดง่ายๆว่าผมเนี่ยยอมศิโรราบคาบแก้วเลยนะว่าผมยอมรับในคำวินิจฉัยนั้นจริงๆจะไม่มีประเด็นให้ไปไปตัวในเรื่องของการที่ไปต่อสู้นะแม้ว่าตัวเองจะแพ้ผมก็มีประเด็นก่อสงสัยมากมันก็เลยว่าเราจะทำยังไงและเราจะแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองในอนาคตได้ยังไงเพราะมันมีคนที่มองแล้วก็ สมมติว่าเอาครั้งนี้เราบอกว่าเอาผ่านๆไปเพราะเอาข้อเท็จจริงตามนี้ไปก่อนนะฮะแต่ว่าตัวที่สำคัญคือผมก็ถามต่อไปว่าในอนาคตถ้าสมมุติว่าจะมีการชุมนุมลักษณะอย่างเนี้ย นะถ้าการชุมนุมนะถ้าเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าการชุมนุมโดยทั่วไปจะปิด พยายาม แต่พอไปถึงขั้น ถึงการที่ยุบสภาเลือกตั้งแล้วเราถือว่าการชุมนุมนั้นเป็นการชุมนุมสงบเนี่ย มันก็จะเป็นตัวแบบแล้วต่อไปเราต้องทำอะไรให้ยุบสภาให้ได้และมีการเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นการชุมนุมที่เข้าตามมาตราหกสิบสามวรรคหนึ่งแหละก็ ชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธผมว่ามันใช่หรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นทางวิชาการซึ่งผมคิดว่าท้าทายมากที่ต้องมานั่งถกแถลงกันดูทั้งในบ้านเราและในสากลนานาอารยประเทศเนี่ยเขามองยังไง แล้วรวมไปถึงเมื่อประกาศว่าฉุกเฉินตาม หกสิบสาม วรรคสองแล้วนะว่าการทำอย่างนี้เนี่ยเช่นเราไม่สามารถเข้าประกาศในพื้นที่ถนนได้บางเรื่องนะที่ท่านได้ยกไว้เนี่ยคำประกาศทั้งหมด บริเวณถนนที่ไปสู่บรมมหาราชวังสู่รัฐสภาหรือทำเนียบรัฐบาลหรือสถานที่สำคัญสำคัญของชาติบ้านเมืองเนี่ยเราไม่สามารถประกาศได้เลยหรือมันเป็นคำถามที่ผมถามต่อนะแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็คือผู้ชุมนุมเวลาชุมนุมแล้วเนี่ยถ้าชุมนุมในพื้นที่แล้วล้นไปที่ถนนเลยผมคิดว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติแต่ถ้าจงใจปิดถนนเลยอย่างเงี้ยได้หรือไม่
อืม
ยกประเด็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามันสามารถทำได้ คำพิพากษาตัวนี้มันก็จะเป็นตัวแบบของการที่อ้างเหตุในการชุมนุมว่ามีคำพิพากษาแล้วว่าถ้าทำแบบนี้ถือว่าเป็นการ ชุมนุมโดยสงบ นะ
ค่ะ
แล้วก็ปราศจากอาวุธ
ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะค่ะเชิญค่ะว่าไงคะ
ถ้าถ้าถ้าตีกันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยอนุชนรุ่นหลัง บ้านเมืองไม่สงบครับ
อืมค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วสุดท้ายนะคะใช่ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะคะทางออกของปัญหาน่าจะเป็นแนวทางไหนอย่างไรคะ
มันจะเป็นประเด็นปัญหาครับ ผมคิดว่าถึงเวลาหรือยังครับที่ที่ในขณะที่เราเรียกร้องไม่มีใครปฏิเสธเรื่องการปฏิรูปแล้วนะฮะ วันนี้เราก็เอาเรื่องนี้มาดูกันด้วยนะฮะคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาหรือแนวทางไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายรัฐบาลนะฮะหรือของฝ่ายกปสที่อยากได้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของกระบวน ผมว่าที่จะต้องนำกลับมาดูเพื่อเป็นการวางหลักให้กับชาติบ้านเมืองให้อนุชนรุ่นหลังนะรุ่นเราอาจไปไม่ถึงครับอย่างน้อยก็ให้อนุชนรุ่นหลังมีเส้นทางเดินไปได้ให้เขาเกิดความสงบเรียบร้อยมันจะได้เป็นคุณูปการกับชาติบ้านเมืองถ้าเป็นแบบนี้มันนอกจากแก้ปัญหาไม่ได้แล้วมันเหมือนโยนน้ำมันเข้ากองไฟ มันก็ทำให้ปัญหาไม่จบครับ
อืมค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเรานะคะคุณธวัชชัยไทยเขียวค่ะซึ่งท่านเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ